ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ improvise แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า improvise เนี่ยมันคืออะไร การที่เราเนี่ยพูดหรือสื่อสารไปนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน หรือว่าการที่เราด้นสดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำที่เรียกง่ายๆเช่นกัน จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราครับมันจะมีการ improvise หรือว่าการด้นสดอยู่ตลอดเวลาในการใช้ชีวิต พูดไปโดยที่ฉันรู้สึกฉันนึกอะไรได้ และฉันอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ก็สามารถ improvise ได้โดยที่ไม่รู้ตัว แต่พอมาเป็นการแสดงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะ improvise ไปได้นะครับ เราก็ต้องรู้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรู้ในเรื่องของการเข้าใจตัวละครนะครับ การเข้าใจสถานการณ์นั้นๆ และการรู้ความต้องการของตัวละคร อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ improvise เนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง มีลักษณะยังไง และมีความคิดความอ่านเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเราควรจะต้องรู้เป็นหลักเลย เพราะมันจะส่งผลนะครับต่ออารมณ์ที่เรา improvise ไปนั่นแหละ แล้วการพูดที่เขา improvise ไปว่าเขามีวิธีคิดแบบไหนนะครับเขาถึงสื่อสารไปแบบนั้น อย่างตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีลักษณะปากจัดทำให้การ improvise ของตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่การพูดแบบโผงผาง พูดแบบไม่ไว้หน้าใคร หรือว่าพูดแบบไม่คิดนะครับ แล้วก็มีการพูดที่มีพลังนะครับ มีน้ำเสียงที่ชัดเจนนะฮะ หลังจากนั้นครับเราก็มาดูในเรื่องของสถานการณ์นั้นๆครับ ไม่ว่าจะอยู่ในตลาดทำกิจกรรมอะไรนะฮะที่บ้านไฟไหม้หรือว่าทะเลาะกันอยู่ เราก็ต้องดูสถานการณ์ให้ชัดก่อนว่า เราควรจะ improvise เพื่อไปทิศทางแบบไหน ให้ตรงกับสถานการณ์นั้นๆ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าตัวละครเนี่ยเป็นคนที่โผงผางใช่ไหมครับพูดปากร้ายเป็นคนที่พูดไม่คิดใช่ไหมครับแต่ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับกำลังเศร้าอยู่หรือว่าอยู่ในวัดหรือว่าอะไรก็ตามที่มันขัดกับ character ของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีคำว่ากาลเทศะในส่วนนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยเขาจะไม่มีอารมณ์ที่แบนใช่ไหมครับและเล่นไปในทิศทางเดียว แต่ว่าเขาจะดูในกาลเทศะด้วยครับว่าเขาควรที่จะแสดงอารมณ์นั้นเนี่ยเวลาไหน แล้วก็สุดท้ายครับเราต้องเข้าใจในความต้องการของตัวละครครับว่าสิ่งที่เขาทำไปกระทำไปแล้วก็พูดไปเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร นะครับพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะง่ายหมดเลยครับอย่างเช่นเรารู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะแย่งผู้ชายคนนี้มา ตัวละครนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกที่หิวมากฉันต้องการอาหาร ตัวละครนี้เนี่ยเขาจะต้องการจีบผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับเขาเลยเข้าไปแหย่เข้าไปแกล้ง พอเราเข้าใจ 3 อย่างนี้แล้วครับมันจะทำให้การ improvise ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะแล้วมันก็เป็นทิศทางเดียวกันไม่มั่ว เพราะแต่ละครั้งที่เราได้รับบทมาครับเวลาที่เราแสดงไปเนี่ยซันเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะมีหลุดบทบ้างเล็กน้อยนะครับไอ้ improvise ตรงนี้แหละครับมันจะเป็น สิ่งที่มาช่วยชีวิตเราไม่ให้บทเนี่ยมันออกนอกทะเลหรือว่าหลุดไป แต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถดึงตัวละครนี้แล้วก็สถานการณ์นี้เนี่ยกลับมาทุกครั้งจาก IMPROVISE ขอให้เข้าใจตัวละคร ขอให้เข้าใจสถานการณ์และความต้องการของตัวละคร หลังจากนั้นเราก็ IMPROVISE ไปตาม 3 อย่างนี้ได้เลยครับ